สวัสดีค่ะ จีทพันธ์ประพันธ์วงศ์ค่ะ วันนี้มีข่าวดีมาฝากทุกคนนะคะ เรื่องของวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ มีมติเห็นชอบที่จะมีโครงการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า สำหรับประชาชนชาวไทยทุกคนค่ะ โดยอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นงบประมาณกลางรายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ปัญหา และเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ มาจัดหาวัคซีนโดยใช้วงเงิน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทค่ะ มอบหมายให้ทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติจะทำสัญญาจัดหาวัคซีนล่วงหน้านะคะ ภายใต้เงื่อนไขที่มีโอกาสจะได้รับวัคซีนหลังจากที่มีการวิจัยเรื่องของการใช้วัคซีนอย่างปลอดภัยแล้วก็ได้ผลนะคะ หลังจากนั้นค่ะกรมควบคุมโรคก็จะทำการจัดหาวัคซีนเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวไทยได้ใช้วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นี้จำนวน ยี่สิบหก ล้านโดสค่ะ ซึ่งก็จะต้องมีการทดสอบกันก่อนหน้านี้นะคะว่าปลอดภัยสำหรับการใช้ใน ประชาชนทั่วไปก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าหากว่ามีการจัดซื้อวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประเทศไทยก็จะใช้งบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการที่จะ นำวัคซีนกระจายไปยังพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศค่ะ หากเรามีการใช้วัคซีนได้นะคะ ก็จะมีการลดอัตราการป่วย ลดการเสียชีวิตรวมถึงลดค่าใช้จ่ายในการดูแลผู้ป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วย แล้วก็ยังสามารถฟื้นฟูเศรษฐกิจได้เร็วขึ้นนะคะ ที่สำคัญตอนนี้ประชาชนชาวไทยทุกคนค่ะ ก็จะต้องมีการ ดูแลตัวเอง การป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ด้วยการสวมหน้ากากอนามัย การล้างมือบ่อยๆนะคะ การรักษาระยะห่างและที่สำคัญ อย่าลืมเช็คอินเช็คเอาท์ผ่านแพลตฟอร์มไทยชนะด้วยนะคะ นี่ถือว่าเป็นข่าวดีที่ทางรัฐบาลนะคะ มีความมุ่งมั่นที่จะจัดหาวัคซีนเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้พี่น้องประชาชนชาวไทยค่ะ วันนี้เป็นข่าวดีที่นำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ